แรกตัวที่สองอันนี้ตัวที่สองครับ น้ำเงินนี่จากศรีขอรภูมินะครับไอ้จุกมหาภัยครับ ราม่อน ช่างอุ้มมวยไทยครับผม แดงขอวัดชั้นวัดกระดูกนิดหนึ่งครับผมกระดูกการผ่านมวยเนี่ยอยู่น้ำเงินนะครับ
ดูครับ ผู้ที่สามครับมุมแดงก็คือทางด้านของเฮงสัมพันธ์ ศิษย์สัมพันธ์ปทุมนะครับมวยในเครือข่ายของ พันดักรัตนบุรีครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็ของช่างอุ้มครับช่างอุ้มมวยไทยนะลูกเก่ง
โอ้ต้องบอกว่าผ่านมาสองคู่นี่ อากาศร้อน ร้อนหนักเข้าไปอีกแล้วครับ สำหรับนักมวยที่ทำการแข่งขันเสร็จก็คืนนวมด้วยนะลูกนะ เอามาส่งฟรีๆครับ โอ้ แต่ถ้าเป็นเมื่อสมัย 10 ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นพี่ยุ้ยบินนะครับ แต่ตอนนี้ก็บินไม่ไหวครับ หมดอันหนึ่ง